อ้างว่าเป็นการตรวจสอบ นะแล้วกันจอมพลังเนี่ยเขาก็มีการวิดีโอเข้ามาชี้แจง นะ นี่วันที่มีการตรวจสอบกรรมาธิการ นะก็ยังคงตามเรื่องนี้ต่อเนื่อง
ค่ะ
นะโจมตีทหารนะอ้างว่าเป็นการตรวจสอบ นะนี่คือความเคลื่อนไหวทางการเมืองของสสพรรคส้ม ส่วนกันจอมพลังล่ะเห็นเงียบไปจริงๆกันจอมพลังก็ ไม่ได้ไปลงพื้นที่ชายแดนแต่ตามที่เขาบอกว่าหยุดชั่วคราวก่อน แล้วตอนนี้ก็นี่ครับ ก็คือช่วยขายของให้กับบรรดาแบรนด์ต่างๆรวมไปถึงสินค้าชุมชนจากชาวบ้าน นะก็เป็นบรรยากาศแบบนี้ นะก็อาจจะสมใจบางคนที่ต้องการ ทำให้ ฝ่ายภาคประชาชนที่หนุนทหารเนี่ย มีความแตกแยกนะต้องหยุดออกมานะ แต่ใครเสียประโยชน์ล่ะทีเนี้ย ใครสมประโยชน์ทางการเมือง อันนี้ก็ต้องตั้งคำถาม ส่วนเรื่องเสื้อเกราะ ที่หลังจากมีการเปิดประเด็นกันออกมาแล้วโตโต้สสพรรคส้มก็บอกว่าเอ้นี่อาจจะผิดกฎหมายด้วยนะ กันจอมพลังเนี่ยออกมาแอนอกรับเลยนะ เขาบอกว่ายังไงฮะ
แบบนี้ครับผมเองตอนนี้มีสสออกมาบอกว่าประชาชนที่จัดหาเกราะให้กับทหารอาจเข้าข่ายทำผิดทั้งผู้ให้และผู้รับผมขอฝากบอกแบบนี้ครับผมเองเป็นคนหนึ่งและชาวบ้านอีกหลายคนช่วยผมสนับสนุนจัดหาเกราะร่วมกับหน่วยงานแล้วยังมีคนอื่นๆที่จัดหาเกราะไปให้ทางทหารอีกเยอะแยะมากมายผมอยากบอกว่าถ้าผิดท่านไปดำเนินการกับผมได้เลยนะครับแล้วให้จบที่ผมเลยเพราะไม่ว่าสิ่งที่ผมทำหรือสิ่งที่ประชาชนคนอื่นจัดของไปให้ผมเชื่อว่าเขามีใจอยากช่วยให้ทหารได้กลับบ้านพยายามจะหาของดีๆไปให้พวกเขาแล้วอย่างชุดที่ผมจัดไปให้ปกติเนี่ยลองไปดูในราคาต่างประเทศได้แผ่นหนึ่งประมาณ 20,000 กว่าแล้วเจ้าที่ผมสั่งเนี่ยประมาณ10,000 กว่าแต่อันเนี้ยเขาช่วยร่วมทำบุญมากับผมเหลือแผ่นละ 6,000 เองผมก็ไม่รู้ท่านจะดำเนินการเรื่องอะไรนะถ้าบอกว่าทุจริตนะผมได้ถูกกว่าปกติอีกจะทุจริตตรงไหนแล้วถ้าจะทุจริตผมเชื่อว่าทำได้ด้วยแต่เราไม่ทำตอนที่เกิดเหตุทุกคนเห็นแล้วครับว่าผมทำอะไรทำงานหนักขนาดไหนมีหลายคนจิตอาสาเยอะแยะมากมายที่ออกมาช่วยผมพูดตรงๆนะผมไม่เคยเห็นนักการเมืองไปช่วยตอนที่เกิดปัญหาเลยแต่วันนี้พอจบเรื่องมาเล่นผมมาเล่นทหารก็ไม่เป็นไรครับใครอยากช่วยผมท่านไปดูไลฟ์เย็นนี้4 โมงที่ต่อผมปล่อยของหาตังค์เผื่อได้เอาตังค์ไปประกันตัวเองมาทุกคนใครอยากช่วยผมนะไปดูไลฟ์ปล่อยของก็แล้วกันแล้วกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกคนทราบ
เรื่องเกราะเนี่ยขอให้จบที่ผมจะดำเนินคดีจะยังไงว่าผมไปหามายังไงพร้อมถูกตรวจสอบพร้อมชี้แจงทุกอย่าง เพราะว่าบริษัทที่ไปจัดหามาก็เป็นบริษัทถูกต้องตามกฎหมายทั้งหมดแล้วเอาไปใช้ในทางปกป้องประเทศ ไม่ได้เอาไปทำลายชาติหรือเซาะก่อนบ่อนทำลาย นะเหมือนสสบางกลุ่มที่เคยเคลื่อนไหว นะบอกว่าเสื้อเกราะบริจาคเงินแล้วไปทำอะไร เอาไปประกอบการเคลื่อนไหวเพื่อสู้กับตำรวจ ที่พวกตนเนี่ยออกมาเคลื่อนไหวในช่วงยุคลุงตู่เป็นนายก
อืม
แล้วก็จาบจ้วงไปถึงสถาบันเบื้องสูงด้วย
ค่ะ คุณผู้ชมชม